ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ 843 จุดจบของข้าราชการที่ทุจริตเด็กดื้อ 2 หนานกงมั่วกวาดสายตามองเขาเชื่องช้าไม่เอ่ยสิ่งใด ซิงเฉิงจวินจู่ผู้ว่าการเย่โจวชะงักไปชั่วครู่ไม่นานสติก็กลับคืนมาอย่างรวดเร็วซิงเฉิงจวินจู่มิได้ไปโยโจแล้วหรือโยโจพวกท่านเป็นโจรกบฏ คิกด้านข้างชวีเหลียนซิงยกมือปิดปากหัวเราะออกมาอย่างอดไม่ได้เพิ่งมารู้เอายามนี้ ผู้ว่าการเย่โจมองไปรอบๆไม่เห็นคุณชายเว่ยผู้สังหารคนเป็นผักเป็นปลาดั่งที่ว่ากันเลย ยามนี้คนที่อยู่ตรงนี้นอกจากหนานกงมั่วก็มีเพียงชายหญิงสองคนที่ดูอายุยังน้อยพลันมีความรู้สึกมั่นใจขึ้นมาในใจซิงเฉิงจวินจู่ท่านช่างกล้านัก กล้านำพวกมาลอบโจมตีเย่โจพวกท่านคิดจะก่อกบฏอย่างนั้นหรือ หนานกงมั่วเอ่ยขึ้นช้าๆท่านรู้มาตั้งนานแล้วมิใช่หรือว่าเยี่ยนอ๋องเป็นกบฏ ชินจือสวีอมยิ้มเอ่ยเตือนจวินจู่นี่คือการสยบความวุ่นวาย หนานกงมั่วพยักหน้าเอ่ยไม่เลวเป็นการสยบความวุ่นวายจริงๆก่อนหน้านี้ไม่อาจรู้สึกได้ แต่หลังจากมาถึงเย่โจวข้ารู้สึกว่าสยบความวุ่นวายคำนี้ช่างเยี่ยมไปเลยเมื่อสบเข้ากับสายตาเยือกเย็นของหนานกงมั่ว ผู้ว่าการเย่โจวสั่นสถานขึ้นมาโดยไม่อาจควบคุมได้แต่ยังตอบอย่างหนักแน่นซิงเฉิงจวินจู่ยามนี้ท่านยอมจำนนข้าสามารถร้องขอต่อฝ่าบาทให้ไว้ชีวิตท่านได้ หลิวหันลอบกลอกตาเวลานี้ไม่ใช่ว่าเป็นท่านหรือที่ควรขอร้องให้จวินจู่ไว้ชีวิต ข้าเป็นขุนนางในราชสำนักท่านไม่กล้าฆ่าข้าหรอกผู้ว่าการเย่โจวเอ่ยขึ้นด้วยสีหน้าซีเซียว หนานกงมั่วยิ้มหยันยกมือขึ้นนำเอกสารราชการปึกหนึ่งโยนลงบนพื้นตรงหน้าเขาขุนนางในราชสำนักเจ้าจงรักภักดีต่อเซียวเชียนเชียนถึงเพียงนี้เชียวหรือเจ้าว่าหากข้าส่งเจ้าและของเหล่านี้ไปยังจีนหลิงดูสิว่าเซียวเชียนเย่จะเห็นแก่หน้าท่านที่เป็นขุนนางแล้วไว้ชีวิตหรือไม่ ผู้ว่าการเย่โจวราวกับเป็นใบ้ในทันใดทั้งหมดนี้เป็นหลักฐานการทุจริตต่อหน้าที่ของเขาตลอด2 ปีมานี้หากถูกส่งไปยังจินหลิงอย่าว่าแต่ฝ่าบาทจะทำเช่นไรอาจารย์คงไม่ปล่อยเขาเอาไว้เป็นแน่จวินจู่ต้องการอย่างไรเอ่ยมาตามตรงเถิดสุดท้ายในฐานะนายทหารผู้บัญชาการกองกำลังรักษาการเย่โจวจึงเอ่ยขึ้นมาอย่างสบายใจการทุจริตของผู้ว่าการเย่โจวเขาเองก็ไม่ได้ดีไปกว่ากัน ตอนนี้ยังมาเสียเมืองเย่โจวไปแล้ว แม้หนานกงมั่วจะปล่อยพวกเขาไปแต่ราชสำนักย่อมไม่มีทางปล่อยพวกเขาแน่หนานกงมั่วเลิกคิ้วขึ้นเล่าสถานการณ์ทุกเรื่องภายในเย่โจวที่พวกเจ้ารู้มาให้ละเอียด ผู้ว่าการเย่โจวเงยหน้ามองไปยังหนานกงมั่วชั่วครู่รีบก้มหน้ากลับลงไปอีกครั้งเย่โจวเย่โจวอยู่ในมือของพวกท่านแล้วจวินจูยังต้องการรู้อันใดอีกหรือ หนานกงมั่วเอ่ยขึ้นอย่างไม่ทุกข์ร้อนมีหลายอย่างที่ข้าอยากรู้ ดูว่าพวกเจ้าจะยอมให้ความร่วมมือหรือไม่อย่างเช่นสถานการณ์ของเหล่าตระกูลชนชั้นสูงทั้งหลายในเย่โจวสถานการณ์ข้าราชการทุกหน่วยและอย่างเช่นเรื่องทหารเฝ้าประจำการ โดยละเอียดอย่าได้ผิดพลาด ทางที่ดีหลังจากนี้อย่าให้ข้าจับได้ว่าพวกเจ้าลืมบอกอันใดกับข้า ในวาจาของหนานกงมั่วนั้นแฝงไปด้วยถ้อยคำกล่าวตักเตือนการควบคุมสถานที่สักแห่งเอาไว้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกอองกำลังรักษาการเมืองเย่โจวที่พ่ายแพ้ถูกควบคุมตัวและพวกที่แยกย้ายหนีกันไปทั่วทุกคนทุกแห่งเช่นข้าราชการท้องถิ่นแต่ละแห่งคนเหล่าจะสังหารทั้งหมดคงไม่ได้ไม่ต้องเอ่ยถึงว่าตอนนี้พวกเขายังไม่อาจหาใครมาแทนที่ได้ทั้งหมดต่อให้มีก็ไม่อาจทำเช่นนั้นได้ ตอนนี้จิตใจของคนเย่โจวยังคงว้าวุ่นชาวเมืองยังไม่สงบหากมีการสังหารหมู่เกิดขึ้นอีกครั้งถึงตอนนั้นเกรงว่าเย่โจวจะเกิดความวุ่นวายก่อนที่กองทัพของราชสำนักจะมาถึงเสียอีก พวกเราจะได้ประโยชน์อันใดผู้บัญชาการกองกำลังรักษาการเมืองเย่โจวเอ่ยขึ้น ริมฝีปากหนานกงมั่วยกยิ้มเอ่ยขึ้นเสียงเย็นข้าจะเหลือซากศพของพวกเจ้า จวินจู่เอ่ยเช่นนี้ดูขาดความจริงใจไปสักหน่อยผู้บัญชาการกองกำลังรักษาการเย่โจวยิ้มเยาะพลางอเอ่ยขึ้นคนตายไปแล้วใครกันเล่าจะยังสนใจกับเรื่องซากศพหนานกงมั่วส่ายศีรษะหากเจ้าทั้งสองคิดว่าพวกเจ้าจะรอดจากเงื้อมือของข้าไปได้แล้วล่ะก็เกรงว่าคงต้องผิดหวังแล้ว ในเวลานี้ผู้ว่าการเย่โจวเองก็เข้าใจได้ถึงเจตนาของหนานกงมั่วที่คิดจะฆ่าพวกเขาแล้วจึงรีบเอ่ยขึ้นจวินจู่ไม่กลัวว่าท่านเองจะไม่ได้อันใดเลยหรือ หนานกงมั่วไม่รีบร้อนในจวนนี้ใต้เท้าหวังมีอนุพันยา4คนและยังมีบุตรชาย2คนบุตรี3คน แม่ทัพเฟิงถึงแม้จะมี1ภรรยา1อนุพันยาอยู่ในจวนทว่ามีบุตรชายถึง3คนบุตรีอีก1คนอาข้างบนยังมีบิดาและมารดา จะว่าไปแม้2ปีมานี้เมืองเย่โจวจะประสบกับปัญหาภัยแล้งติดต่อกันแต่สมาชิกครอบครัวแต่ละคนของพวกเจ้าทั้งสองล้วนแล้วแต่ถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีคุณชายน้อยของใต้เท้าหวังยิ่งขาวขาวนุ่มนิ่มแม้แต่จะวินจู่เช่นข้าเองเห็นแล้วยังรู้สึกชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง เจ้าทั้งสองคนว่าถ้าหากจะวินจู่เช่นข้าจับพวกเขาทั้งหมดโยนออกไปจะเกิดอันใดขึ้นอย่างนั้นหรือ ฉินจือสวี่เล่นพัดในมือพลางยิ้มเอ่ยตอนนี้ชาวเมืองเย่โจวต่างรู้กันหมดแล้วว่าสาเหตุที่พวกเขาต้องลำบากยากแค้นนั้นเป็นเพราะเหล่าข้าราชการยักยอกเงินบรรเทาทุกข์จากทางราชสำนัก พวกเจ้าที่มีชีวิตที่สุขสบายทำตัวสูงส่งเพียงออกไปเกรงว่าคงถูกฉีกถึงเป็นชิ้นๆแน่ ชวีเหลียนซิงเอ่ยเสียงเรียบต่อให้ไม่โดนชาวบ้านฉีกถึงคนพวกนี้ที่เดิมทำอันใดมีคนคอยปรนนิบัติถูกโยนไปในเมืองเย่โจวตอนนี้เกรงว่าชีวิตคงจะมีสีสันทีเดียว ได้ยินดังนั้นสีหน้าของทั้งสองคนพลันเปลี่ยนไปทันใด หนานกงมั่วเอ่ยเชื่องช้าจะวินจู่เช่นข้าไม่สนใจว่าพวกเจ้าจะเลือกอย่างไรอย่างมากก็ใช้เวลาอีกสักนิดยิ่งไปกว่านั้นพวกเจ้าไม่เอ่ยแน่นอนว่ายังมีคนอื่น ในคุกนั้นไม่ได้มีแค่พวกเจ้าสองคน ห้องโถงใหญ่พลันเงียบลงไปชั่วขณะเนิ่นนานจึงได้ยินผู้บัญชาการกองกำลังรักษาการเย่โจวกัดฟันเอ่ยจะวินจู่ต้องการรู้เรื่องอันใด หลังจากที่ให้คนมาลากทั้งสองคนลงไปแล้วหนานกงมั่วถึงได้เอ่ยขึ้นกับฉินจือสวีดูว่าพวกเขาจะบอกอันใดออกมาได้มากน้อยเพียงใดหลังจากที่สารภาพเสร็จก็สังหารแล้วเสียบหัวประจานเสีย อีกทั้งพวกที่อยู่ในคุกนั่น พวกที่ชั่วร้ายมากๆก็ให้พวกเขาตามสองคนนั้นไปที่เหลือพวกเจ้าจัดการไปตามเห็นสมควรเถิด ฉินจือสวีประหลาดใจเล็กน้อยจวินจู่ไม่ตรวจสอบด้วยตัวเองอีกหรือ หนานกงมั่วโบกมือแสดงออกว่านางไม่อยากพบคนพวกนั้นอีกแล้วฉินจือสวีพยักหน้าจริงสิ ตอนนี้ข้าราชการขุนนางน้อยใหญ่ในเมืองเย่โจวก็ถูกจับไปหมดแล้วหากต้องการคัดแยกคงต้องใช้เวลาหลายวัน ยามนี้มีหลายเรื่องที่ยังไม่มีคนจัดการพวกเราเพียงไม่กี่คนเกรงว่าจะ หนานกงมั่วยกมือนวดหว่างคิ้วแน่นอนว่านางรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีไตร่ตรองอยู่ชั่วครู่จึงเอ่ยเช่นนั้นก็ปล่อยคนที่ไม่มีโทษหนักออกมาก่อน นอกจากนั้นติดประกาศรับสมัครและคัดเลือกคนที่มีความสามารถเถิด ชวีเหลียนซิงพยักหน้าตอบรับ หนานมั่วกงสั่งการอีกไม่กี่ประโยคทุกคนจึงถอยออกไป จัดการเรื่องต่างๆตลอดช่วงเช้ายุ่งจนรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยหนานกงมั่วเหยียดกายเดินไปทั่วหยาเหมินเรือนหลังหยาเหมินคือที่อยู่อาศัยของครอบครัวผู้ว่าการพื้นที่ค่อนข้างใหญ่หลังจากที่ผู้ว่าการเมืองเย่โจวถูกจับถึงแม้ว่าคนพวกนี้จะไม่ได้ถูกจับเข้าคุกตามไปด้วยทว่าพวกเขาก็ถูกกักอยู่ในเรือนเล็กด้านหลังสองเรือนมีทหารคอยเฝ้าไม่ให้เดินเข้าออกได้ตามใจชอบ ซิงเว่ยเดินตามหลังหนานกงมั่วเดินตามกันเชื่องช้าหน้าหลังอยู่ในสวนรู้สึกว่าเรือนด้านในนั้นเงียบสงัดจนอ้างว้าง คนที่อยู่ในจวนไปที่ใดกันหรือหนานกงมั่วถามขึ้น ซิงเว่ยเอ่ยขึ้นเสียงทุ้มทั้งหมดถูกขังไว้ในมุมตะวันตกเฉียงเหนือของจวน2 วันก่อนหน้านี้ตะโกนโหวกเวกโวยวาย2 วันมานี้ถึงได้เงียบลงมาบ้างสำหรับวิธีที่ทำให้พวกเขาเงียบลงแน่นอนว่าซิงเว่ยไม่คิดเอ่ยให้มากความเพียงแค่ทหารเฝ้าซ้ายขวารำคาญจากเสียงโวยวายของพวกเขาจึงลดอาหารไปเพียงไม่กี่มื้อเมื่อกินไม่อิ่มแน่นอนจึงไม่มีแรงส่งเสียงด่าทออีกแล้ว ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่844ปราบปรามและปกครอง 1 หนานกงมั่วเข้าใจถึงหลักการนี้อย่างแน่นอน แต่ไม่มีความรู้สึกเห็นใจไม่ว่าคนพวกนี้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องการทุจริตของผู้ว่าการเมืองเย่โจวหรือไม่ทว่าในยามนี้ไม่มีใครสามารถเห็นอกเห็นใจความโกรธของคนเหล่านี้ได้หากนางมีเวลามาเห็นอกเห็นใจคนเหล่านี้มิสู้ไปเห็นใจชาวเมืองที่เกือบจะอดตายดีกว่า ฟิว เสียงลมทะยานเข้ามาหนานกงมั่วเบี่ยงตัวไปด้านข้างด้วยท่าทีนิ่งสงบเพื่อหลีกเลี่ยงกับสิ่งที่พุ่งมาทางตนก้มหน้าลงไปมองเป็นก้อนหินขนาดเท่าไข่ไก่ก้อนหนึ่งซิงเวยก้าวไปข้างหน้าสองก้าวไม่นานก็หิ้วเด็กน้อยคนหนึ่งออกมาจากพุ่มไม้ ปล่อยข้านะปล่อยข้าระวังไว้ข้าจะให้บิดาข้าสังหารเจ้าเด็กคนนั้นเหมือนอายุเพียงแค่ 7-8 ขวบแต่ว่ามีรูปลักษณ์ขาวเนียนอ้วนท้วนหากเห็นเด็กน้อยเช่นนี้ที่อื่นล่ะก็คงทำให้คนรู้สึกว่าเด็กคนนี้น่ารักเป็นอย่างยิ่งแต่เด็กน้อยที่ถูกซิงเว่ยหิ้วอยู่ในตอนนี้ใบหน้ากลับเต็มไปด้วยความดื้อรั้นใช้ทั้งมือและเท้าทุบตีซิงเว่ยน่าเสียดายที่แรงหมัดและเท้าของเขายังไม่เท่าแรงเกาของซิงเว่ยเลย นี่คืออันใดหรือ บุตรชายคนเล็กของผู้ว่าการเย่โจวขอรับซิงเว่ยเอ่ยตอบสายตามองไปยังมุมตะวันตกเฉียงเหนืออยู่ครู่หนึ่งและเอ่ยขึ้น น่าจะออกมาจากช่องประตูสุนัขทหารยามไม่ทันมองเห็น องครักษ์ที่เฝ้าอยู่ทางนั้นแน่นอนว่าไม่ใช่ทหารองครักษ์ของวังจือเซียวเป็นเพียงทหารยามทั่วไปเท่านั้นเรือนหลังนั้นล้วนเป็นเด็กสตรีและคนแก่ชราที่ไร้เรี่ยวแรงไม่ทันระวังปล่อยให้เด็กคนนี้ที่ไม่รู้ออกมาจากที่ใดมาเพ่นพ่าน ในเมื่อรู้แล้วยังไม่ปล่อยข้าไปอีกเด็กน้อยเอ่ยขึ้นอย่างเย่อหยิ่งทั้งดิ้นทั้งร้องตะโกนพร้อมชี้นิ้วไปยังหนานกงมั่วสตรีชั่วเป็นเจ้านี่เองที่กักขังพวกข้าเอาไว้ซ้ำยังไม่ให้ข้าวพวกเรากินข้าจะให้ท่านพ่อข้าฆ่าเจ้าแน่ หนานกงมั่วเลิกคิ้วขึ้นไม่ให้ข้าวเจ้ากินอย่างนั้นหรือมีแรงตะโกนด่าคนอื่นถึงเพียงนี้ดูไม่เหมือนคนที่ไม่ได้กินข้าวเลยสักนิด เด็กคนนั้นพ่นคำสบถเอ่ยของพวกนั้นที่แม้แต่หมูก็ไม่กินยังเรียกมันว่าข้าวอีกหรือข้าอยากกินเนื้ออยากกินขนมเจ้ารีบสั่งคนไปทำมาให้ข้าไม่เช่นนั้นข้าจะไม่ไว้ชีวิตเจ้าแน่ รอยยิ้มของหนานกงมั่วเย็นยะเยือกขึ้นมาเล็กน้อยส่งสัญญาณให้ซิงเว่ยปล่อยเด็กลงมาถึงแม้จะเป็นเด็กแต่ซิงเว่ยกลับไม่รู้สึกว่าตัวเองควรทนุถนอมเป็นพิเศษโยนเด็กน้อยลงไปบนพื้นทันทีเด็กคนนั้นกลิ้งไปบนพื้นพร้อมร้องโอดโอย เจ็บชะมัดเจ้ากล้าโยนคุณชายอย่างข้าข้าจะตีเจ้าให้ตาย เด็กน้อยหนานกงมั่วโน้มตัวลงจ้องมองเด็กน้อยที่เอะโวยวายอยู่บนพื้นจากมุมด้านบนที่แท้มารดาของเจ้ายังไม่ได้บอกเจ้าหรอกหรือว่าการเป็นนักโทษต้องเชื่อฟังไม่ควรกำเริบเสิบสารเช่นนี้ สตรีชั่วท่านแม่บอกข้าว่าเจ้าคือสตรีชั่วข้าจะตีเจ้าให้ตายเห็นได้ชัดว่าเด็กคนนั้นไม่รู้และไม่เกรงกลัวถึงยังกล้าตะโกนร้องเอะโวยวาย หนานกงมั่วไม่โกรธทว่ายกยิ้มข้าเป็นสตรีชั่วจริงๆดังนั้นเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแม้แต่โจ๊กและหมั่นโถก็ไม่มีให้เจ้ากินแล้ว คุณชายอย่างข้าไม่อยากกินหมั่นโถกินยากจะตายข้าจะกินน่องไก่ หนานกงมั่วคร้านจะถือสาเด็กน้อยอีกเอ่ยกับซิงเวยส่งเขากลับไปนับแต่นี้เป็นต้นไปชาวเมืองข้างนอกกินอันใดพวกเขาก็ต้องกินอย่างนั้นไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน ขอรับจวินจู่เดิมทีซิงเวยตอบรับคำสั่งอย่างเคร่งครัดไม่เอ่ยถามให้มากความขอเพียงหนานกงมั่วออกคำสั่งเขาก็พร้อมจะปฏิบัติตามทันทีหิ้วเด็กคนนั้นขึ้นมายกขึ้นลงไม่กี่ครั้งซิงเว่ยก็หายเข้าไปในเรือนหลังนั้นแล้วหนานกงมั่วมองไปยังมุมทิศตะวันตกเฉียงเหนือครู่หนึ่ง ยิ้มหยันและหมุนตัวเดินตรงไปยังเรือนด้านหน้า หาเด็กน้อยมาลองใจนางอย่างนั้นหรือเป็นนักโทษแล้วยังไม่รู้จักสงบเสงี่ยมแต่ไม่เป็นไรรอจนจัดการผู้ว่าการเย่โจวเสร็จแล้วคนพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในจวนแล้วรอจนกว่าวันที่พวกเขาได้ออกไปเรียนรู้การใช้ชีวิตเยี่ยงชาวบ้านธรรมดาพวกเขาอาจสำนึกได้ถึงชีวิตก่อนหน้านี้ของพวกเขา ซิงเว่ยไปอย่างรวดเร็วและก็กลับมาอย่างรวดเร็วเช่นกันหนานกงมั่วยังไม่ทันเดินเข้าไปในเรือนหน้าเขาก็กลับมาปรากฏตัวอยู่ข้างหลังของนางแล้วหนานกงมั่วหันกลับไปมองเขาเลิกคิ้วพลางเอ่ยมีเรื่องอันใดเอ่ยมาตามตรง ซิงเว่ยเอ่ยขึ้นสตรีเหล่านั้นกำลังด่าทอดวินจู่ แล้วเจ้าทำอันใด ทำให้พวกนางหุบปากขอรับซิงเว่ยเอ่ยตอบ หนานกงมั่วพยักหน้าทำได้ดีแต่ไม่ได้ถามซิงเว่ยว่าใช้วิธีใดทำให้พวกนางหุบปากเพียงเอ่ยกลับไปแล้วเอ่ยบอกกับชวีเหลียนซิงรอจัดการกับขุนนางพวกนั้นแล้วสมาชิกครอบครัวเหล่านี้ก็ควรจัดการไปด้วย ผู้ที่มีความผิดจับเข้าคุกให้หมด ส่วนผู้ที่ไม่มีความผิดให้คืนเงินของพวกเขาและส่งตัวกลับจวนไปหากไม่ใช่ของพวกนางแม้เพียง1-2 ตำลึงก็ไม่อาจเอาไปได้ ขอรับจวินจู่ ผู้ว่าการเย่โจวผู้นี้เกิดมาในครอบครัวยากจนฮูหยินก็ไม่ได้เกิดในตระกูลใหญ่อันใดเงินเดือนรวมแต่ละปีของผู้ว่าการก็ไม่ได้มากมายนักคนตระกูลนี้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเห็นได้ว่าเงินที่พวกเขาเอาไปนั้นมากเพียงใดเพียงแต่นี่ไม่ใช่ธุรกงการอันใดของเขาจวินจู่คุณชายฉินมีเรื่องสำคัญมารายงานขอรับ ในห้องหนังสือหนานกงมั่ววางพู่กันลงพยักหน้าเอ่ยเชิญเขาเข้ามา ไม่นานฉินจือสวีก็เดินเข้ามามองเห็นหนานกงมั่วที่กำลังคลุกอยู่กับเอกสารราชการเล่มหนาเลิกคิ้วพร้อมกับเอ่ยด้วยรอยยิ้มข้าน้อยรบกวนจวินจู่แล้วหนานกงมั่วยิ้มเอ่ยด้วยรอยยิ้มรบกวนอันใดกันมีเรื่องอันใดหรือฉินจือสวีเอ่ยเมื่อครู่นี้มีรายงานจากข้างล่างขึ้นมา บอกว่ามีเชลยในกองทัพคนหนึ่งต้องการเข้าพบจวินจู่เห็นว่ารู้จักกับจวินจู่ หนานกงมั่วไม่ใส่ใจนักไม่ใช่เรื่องแปลกหากทหารในกองกำลังที่ตั้งประจำในเย่โจวจะมีคนที่รู้จักนาง อย่างไรเสียทหารที่ติดตามหนานกงไหวเมื่อครั้งออกรบสยบกบฏจังติ้งฟังบางส่วนถูกแบ่งให้ประจำการอยู่ในหลายพื้นที่ครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่หนานกงมั่วจึงเอ่ยถามตำแหน่งอันใด มีความผิดติดตัวหรือไม่ ฉินจือสวีส่ายศีรษะพร้อมเอ่ยไม่มีขอรับเป็นเพียงผู้บังคับการกองร้อยนายหนึ่งนอกนั้น ยังมีแพทย์ทหารอีกไม่กี่คน ยามนี้เรากำลังต้องการคนมีความสามารถจวินจู่ดูว่าจะ หนานกงมั่วหัวเราะออกมาอย่างห้ามไม่ได้มองไปยังฉินจือสวีเอ่ยคุณชายฉินคิดว่าข้าจะสังหารคนไปเรื่อยหรือนายทหารธรรมดาพวกนั้นแน่นอนว่าข้าไม่อาจทำให้พวกเขาลำบากใจได้เพียงแต่ว่าตอนนี้เย่โจวยังไม่มั่นคงเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายเท่านั้น ส่วนแพทย์ในกองทัพยิ่งไม่อาจแต่ต้องได้อย่าให้คนอื่นดูแคลนพวกเขา ฉินจือสวีพยักหน้าด้วยรอยยิ้มเอ่ยจวินจู่ช่างปราดเปรื่องนักแต่ว่าคนมากมายถูกขังเป็นเวลานานเช่นนี้อาจจะเกิดปัญหาเอาได้ หนานกงมั่วเอ่ยตอบในเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านให้คนนำทหารกองร้อยผู้นั้นมาพบข้าเถิดเพียงทหารกองร้อยกล้าร้องขอเช่นนี้คิดว่าคงไม่ใช่คนธรรมดา อีกทั้งแพทย์ทหารไม่กี่คนที่ท่านว่าเกรงว่าอาจเป็นคนที่รู้จักข้าจริงๆขอรับจวินจู่ฉินจือสวีออกไปสั่งการไม่นานก็พาคนเข้ามา หนานกงมั่วมองไปยังบุคคลที่ถูกองครักษ์พาเข้ามาพลันรู้สึกยินดีขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้เป็นคนที่นางรู้จักจริงๆ ผู้บังคับการกองร้อยนั้นก็คือชายวัยกลางคนที่เกือบจะถูกนางบั่นหัวในกองทัพหนานกงไหวเมื่อ2 ปีก่อนแต่ว่านางไม่ได้สนิทสนมกับคนผู้นี้นักหันมองไปยังเหล่าแพทย์ทหารอีกฝั่งหนึ่งในนั้นเป็นหมอชราที่เคยสั่งสอนทฤษฎีทางการแพทย์ให้กับหนานกงมั่วในตอนนั้นหนานกงมั่วยิ้มบางท่านหมอไม่เจอกันมานานสบายดีหรือไม่ได้เจอกับคนผู้นี้หนานกงมั่วมีความสุขมากจริงๆท่านผู้นี้เคยเป็นถึงผู้ช่วยในสำนักหมอหลวงแม้ว่าในแต่ละกองทัพจะมีแพทย์ทหารอยู่นับไม่ถ้วนทว่าที่อยู่ในระดับนี้นั้นมีอยู่ไม่มาก หมอชรามองเห็นหนานกงมั่วยกมือขึ้นประสานเอ่ยข้าสบายดี แต่จวินจู่ในตอนนี้ดูแปลกตาไปจากเดิมถึงแม้ว่าพวกเขาจะถูกควบคุมตัวในกองทัพไม่อาจไปไหนมาไหนได้ Tam Jai Shop แต่ก็ได้ยินข่าวมาบ้างว่ากองทัพใหญ่ที่บุกโจมตีเย่โจวได้เคลื่อนทัพออกจากเมืองเย่โจวไปแล้วเหลือไว้เพียงกองกำลังทหารรักษาการบางส่วนเท่านั้นยามนี้เมืองเย่โจวกลับมีสตรีตรงหน้าเป็นผู้ดูแลแม้ว่า2 ปีก่อนเขารู้สึกว่าแม่นางตระกูลหนานกงผู้นี้ไม่ใช่คนที่ไม่มีความทะเยอทะยาน แต่กลับนึกไม่ถึงว่าช่วงเวลาเพียง2 ปีสตรีผู้นี้ก็สามารถควบคุมอำนาจเอาไว้ในมือได้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ